นี่นะ ไปนะ นั่น
ตัวนี้
นั่นดิ นี่
กราบสบายดีพี่น้องกับ FC ทุกๆท่าน ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ที่ส้มส่องอาเต้ก็อยู่ดีมีแฮงบ่ทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ่ทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ มาพอๆกับแม่ใหญ่เกี้ยวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องกินตำสมกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กับอาเต้ขายอยู่อากๆพี่น้องเอ้ย
ข้าวกับตำบักหุ่งนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตำบักหุ่งมาสู่ร้านเช้ากินเช้าหลดจะหน้าแล้วพี่น้อง
สาวร้านสาวหลดจนาเพิ่นมาหาป้า มาหาป้าอันแม่ใหญ่เกี้ยวกับป้าแม่ใหญ่เงิงเพิ่นเอาบักพริกมาฝากป้าบักหลายๆจนจะเครื่องสอบพุยพี่น้องเอ้ย ขอบมุกขอบใจลูกหลานให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ แม่ใหญ่เอ้ยอยู่ผู้บ่เห็นกินน้ำหมูเนาะแม่ใหญ่เนาะ แม่ใหญ่เฮานั่งอยู่พี่ บ่อยากตำบักหุ่งอยากสมบ่
แม่ใหญ่เพิ่นก็นั่งโศกเศร้าเนาะ
โศกเศร้าพี่น้องเอ้ยลูกชายเพิ่นได้เสีย พ่อใหญ่เคนทำบุญแล้ววางเสานี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้แนวบ่พอหักเห็นเนาะ ทำใจเด้อแม่ใหญ่เด้อทำใจ
ได้บ่ได้
ทำใจเฮ็ดได้ได้แหละ
เกิดมาหัวกัน
ผัวเพิ่นก็เสียบ่ได้เฮิงปานใดพ่อใหญ่นะเพิ่นว่าลูกชายเพิ่นมาเสียอีก
มาใกล้เจ็บหัวเข่า
เจ็บหัวเข่าหัวขาลุกไปย่างย่างยากไปยากเฒ่าสลาแก่สะแลพี่น้องเอ้ย มาพบพ่อกับพระเอกเนาะ ปาดโตๆๆๆ พระเอกซ่องอ่ะสบายดีลูกเขาอยากกินปลาแดกนะลูก อยากกินปลาแดกเลยอันนะอ้าวอากราบลูกคันอยากสบายดีพี่น้องลูกอ่ะคันอยากปลาแดกลูกเอาไว้ไว้ลูกอ่ะ เอาไว้คันอยากปลาแดกนะแม่จะให้กินนะ สบายดีนะแม่ลูก อ่ะสบายลูกสบายลูกไว้ไว้คันอยากแม่จะเอาให้กินไว้ไว้อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องอ่ะลูกอ่ะไว้ไว้ลูก เออขึ้นเทิงอ่ะสบายซะก่อนแม่จะเอาให้กินเนี่ยไว้ไว้อ่ะนบลูกสบายดีป้าลุงว่าสิ พี่น้องเอ้ย พระเอกซ่องเพิ่นให้ว่าซั่นเพิ่นอยากกินปลาแดก อยากกินปลาแดกบัดนี้แม่ใหญ่นั่นจ้ำให้กินเพิ่นบ่กิน อยากจ้ำเองจ้ำเองเพราะว่าจ้ำลุกค้ำเข้าพี่น้องเอ้ยผู้ขาแลเอาถ้วยปลาแดกขึ้นเมียนพูนอยู่ข้างพูน เพิ่นละมาเวียนให้อยู่พี่น้องเอ้ยนี่นะนี่ อ่ะสบายดีลูกไว้ไว้ ได้ จ้ำอีหลีอะลอกันเนาะเข้มเกินเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดได้ อิงใส่สุขภาพเพิ่นอ้วนๆเพิ่นย้านโรคตับโรคไตพี่น้องเอ้ย จำเป็นเพิ่นก็ร้องไห้อยู่ผู้เดียวอยู่อากอากอยู่เสียงกับที่บ่จักว่าขอโทษนะพี่น้องบ่จักขี้มูกน้ำลายบ่จักน้ำหูน้ำตา มามาแม่มาพี่น้อยลูกมา
ก็ม่วงแล้วหัน
อืม
แม่คุณจ้องแม่
อืมป้าโทลูกอ่ะ
แม่คุณ
เออแม่สิขึ้นเทิงหาเอาให้ล่ะอ่ะสบายดีสลูกอ่ะ
บ้า
อืม
บ้าบ้า
โอ้ยแม่ก็บ่ขึ้นให้เท่านั้นแล้วลูกบ่กราบเพิ่นลูกอ่ะ กราบท่านผู้ชมลูกมาหิมา กราบท่านผู้ชมเด้อ กราบท่านผู้ชมลูกเด้อ
ปิดแน่เลย
บ่ได้ปิดอ่ะสบายดีลูกสบายดีอ่ะ
แน่
เพิ่นให้พี่น้องเอ้ยอยากกินปลาแดกเนาะจำเอง จำพะลุบคำเขาจนจานจนยังผู้ขาแลเอาขึ้นไปเสื่องปลาเมียนผู้ก็ยังนำเห็นอยู่
แม่
อยากให้แม่ขึ้นเอาถ้วยปลาแดกให้ อ่ะ
แม่เร็ว
ต่อจากนี้ น้องมุกสบายดีเพิ่นลูกป้าอันนั้นลูก
สบายดีป่ะลุง
เออขอบใจลูกขอบใจ <coughs> จากนั้นเนาะแม่ใหญ่เงิ่งนี่กะเนาะ แม่ใหญ่เงิ่งเพิ่นมักตำบักหุ่งได้อพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งถ้วยหนึ่งมันตำสู่หลานสาวกิน
มาเด้อพี่น้องกินตำมะฮุ่งแม่ยายเงิงตำแซ่บๆพี่น้อง ขาวกระเลินหักเพชรเพชรพี่น้องเอ้ย มันใส่มาพริกดิบนะพริกมันเนี่ย
อืมอืม
เบิ่งขาวอยู่หักเพชรแท้
อืม
เป็นแต่แซ่บพี่น้อง
อืม
นี่ก็ทำมาลายราคาเวิร์นแล้ว
เบิ่งรอบๆไปพี่น้องเอ้ยพระเอกกับพระเอก พระเอกซ่องขี้ไหายแล้วอยากกินปลาแดกพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่เคี้ยวก็บ่ได้ให้กินขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยคือใส่สุขภาพ กินเค็มเกินหลายก็แม่นยายเคี้ยวบ่อยากให้กิน กินผัดอยากจ้ำกินเองเนาะ จ้ำจนคำข้าวจานนะพี่น้องเอ้ย ป้าโถ พี่น้องเอ้ยแม่ยังอันนั้นนะ เด็กๆมาเพราะว่าบักแบ พากันปีนพี่สางลูกเอ้ยพากันตกเลยลูก พากันตกเลยลูกหล่ะอย่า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 เจ็บเจ็บลูกเจ็บเจ็บเจ็บ เอออยากเตะกะเตะเนี่ยคันว่าอยากเฮ็ดมวยนะบ่ต้องแค้นลูก มันถือกันได้ลูกหล่ะมันถือกันได้ ป้าอย่ามันปีนลูกอ่ะอ่ะ ซ้อมมันถือกันได้อลูกเด้อเด้อเจ็บได้
เจ็บเลย
หมู่เพิ่นมาหลายคนพี่น้องเอ้ยมันหลินน้ำไออี กับอาเต้ อ่ะลูกอ่ะแสดงความกล้าหาญลูกอ่ะสบายดีลูกอ่ะมาอีมา
บายป่าลุง
พี่มาใส่กล้องพี่ลูกอีมาอีมา เท่าโจ้เอ้ยโจ้เจมเอ้ยอ่ะมาลูกมาอ่ะ
สบายดีป่าลุง
เอออยู่ดีไม่แห้งลูกอยู่ดีไม่แห้ง อ่ะสบายดีลูก
สบายดีป่าลุง
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งลูกหลานอ่ะสมเป็นนักเรียนพี่น้องเอ้ย
ไปลินดูไป
เตะโลดลูกบ่เป็นหยังเตะโลดคะแนนอย่าแค้นอย่ามันตำกันลูกเด้อ ปาดเป็นหยังเขียวสถานรอบๆมา แสงแดดกาเริ่มค่ำหักยังแสงแดดแก่เนาะพี่น้องเนาะ ปาดบ่าวใจกับบ่าวลุยคนเพืองพี่น้องเอ้ย คนเปือง อยู่ดีมีแฮงลูกหลานคนเปือง เมี้ยนให้งัวกิน ยามมันหิวหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ ยามหญ้าบ่มีพู้นแหละ ยามดำไฮ่ดำนา แม่ใหญ่เขียวก็ชมทัศน์รอบๆ ไปพี่น้องเอ้ย ถ่ายงัวควายกินหญ้าพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันฮอดยามปล่อยเนาะ หมอสิได้ปล่อยแหละ ทิวทัศน์ธรรมชาติรอบๆ ไป ตามท่งไฮ่ท่งนาข้างเฮือนข้างซานแม่ใหญ่เขียวได้นี่ พระเอกก็ยังไห้อยู่อากอากอยู่ โอ้ย เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย อยากกินเพิ่นอยากกินต่างหมู่เนาะ แนวเพิ่นมักมาแต่มื้อเกิดพุ้นพี่น้องเอ้ย แต่ข้าวย่างนั่ง อยากปลาแดก เพราะว่าสร้างเป็น แม่นยังลูก แม่นยัง หล่าเห็นยังลูก ป้าเอ้ย ป้า มาเอาหลานแน่ นี่ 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 ขึ้นแล้ว ขึ้นมา รจนา รจนา
ตก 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 ตก
ตก ค่อยๆ ลูก ค่อย ไปขึ้นไวๆ ขึ้นไวๆ ขึ้น แล่นขึ้นเทิงเฮือนพี่น้องเอ้ย อยากได้ปลาแดกมาสร้างเป็นแท้ ลูกผู้ขานี่เนาะ มันบ่มีเด้อลูก ลงมา ลงมา เอาจับเอาหลาน พี่อยู่ตารางพี่ลูก จับเอาหลานข้างในเด้ออีนางเด้อ
เอาลง คอยลง คอยลง อย่าตก แล้วนี่ นี่ เอาคอยลง
จับเอาหลานลูก จับเอาหลาน มันอยู่ตารางพี่ลูก มันอยู่คือพี่ แม่ก็มาเสื่องเมี้ยนบ่เสื่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่จักป้อน พะบ่ให้ป้อนเนาะ เว้าลำไปลำมาอยู่แม่ใหญ่เขียวกันนะ เป็นกรรมเป็นเวรนำหลานอยากปลาแดกสร้างเป็น
เอาน้ำอันนั้นบ่เฮ้ย
เอาน้ำซีอิ๊ว เออ อันแม็กกี้นะลงมาเบิ่ง ขึ้นเอาแม็กกี้ไป
โอ้ย ไปเตะสาวได้ลูก ดึงไป
ว่าแบบสั่นลูก อย่ามาจาเตะสาวได้ยันบาปเลยลูก
เอาน้ำแม็กกี้บัด
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ นี่ พูดด้วยปลาแดกเอาพี่เดี๋ยว
เออ พูด อยู่ผ้าโตพูด
อยู่ผ้าโตพูดลูกมา
มึงมาเช็ดน้ำ เดี๋ยว เดี๋ยวเขามาให้ เดี๋ยวเขามาให้ นั่ง นั่ง นั่ง
เฒ่าเอามาให้ลูก ขึ้นเตียงลูก เอานี่ผู้ขาก็สต็อปปิดคลิปไว้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอาเตะแม่ใหญ่เขียวนี่เด้อพี่น้องเด้อ พอเป็นกำลังใจสู้ๆ ต่อไป ยังบ่ทันได้โฆษณาพี่น้องเอ้ย นะ ขอขอบคุณขอบใจทุกๆ ท่านพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาชม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย พวกท่านละ <coughs> ก็คือกับนับซ่าเนาะพี่น้องเนาะ
ฝากช่องสาวโหลดจะหน้านี่เด้อพี่น้อง
หลานสาวรจนาเพิ่นฝากช่องพี่น้องเอ้ย <coughs> ฝากกดไลค์กดตาม
นี่ครับ
กดแชร์ให้หลานสาวรจนาเด้อพี่น้องเด้อ พอสู้ๆ ต่อไป มีกำลังใจต่อไป
พอแล้ว พอแล้ว มันสิจับมาก
และมี
เออ จ้ำ
ท่านคนหนึ่งเพิ่นทักเข้ามาเนาะ
มันอยากเขาเบิดแต่
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่เยอรมัน ก็ขอบมุกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทางประเทศเยอรมันเพิ่นทักเข้ามา ก็อยู่ดีมีแฮง ทั้งไทยทั้งลาว ต่างประเทศ ทั้งเสี่ยววาลิสาก็อยู่ดีมีแฮงเฮ้ย ที่ทุกบ่อทุกหม่องเนาะ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านพี่น้องเอ้ย ใส่ทุกขอใส่ให้พร คุณศรีพระรัตนตรัย แก้วทั้งสาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก จงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่าน ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรือง สุขกายสุขใจด้วยเทอญ ขอบใจ สบายดี